พี่บอยคะ มีคอมเมนต์ถามมาว่ามีเสื้อมีโอ125ไอไหมคะ
เสื้อมีโอ 125 ไอเสื้อฝาตามมาเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ที่ติดโทรศัพท์ครับ มันไม่ได้มันดูดกับกระจก
ไม่ได้
โอ้โหบอลอะไรวะ
พี่บอยดูเสื้อเขาเอพี่เขาใส่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไอ้ปูตัวเรียบร้อย
110ไอ
เลทนี้สาย
เบอร์อะไรพี่
10
32 14 14 32
นี่ เสื้อฝานะครับเสื้อฝาจะเยอะมากเลยนะครับถ้าใครสนใจ แต่มีโอเหรอขอดูก่อน คือตอนนี้เสื้อฝาเราอะตอนแรกเราเลือกจากตู้นะเป็นเสื้อใหม่นะครับเสื้อฝาใหม่ที่แบบพร้อมขายนะครับทำมุงทำวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมขายพร้อมใส่นะครับ ตอนนี้ ของมีโอน่าจะหมดไปแล้วน่าจะไม่เหลือแล้วตอนนี้จะเบื่อว่า110 125นะครับเสื้อฝาข้อนะครับ เสื้อโซนิกอะไรเงี้ยใครสนใจนะครับมาดูก็มาดูได้นะครับตอนนี้ยังแบอยู่นี้จริงๆเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวออกมาให้อีกนะครับลืมให้อีกเพราะเราเหมาลงกลึงมาใครสนใจพวกงานเสื้อฝาหนูลองไปใส่ให้เขาดูเผื่อพี่ๆเขาสนใจ นี่125วาล์วใหญ่ข้อ นี่ ไปใครสนใจหรือว่าจะเหมากองนี้ก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวให้ราคาไว้นี่เยอะมากใครสนใจตัวไหนก็ลองทักมาถามหรือคอมเมนต์มาถามได้นะครับถ้าตอบได้เดี๋ยวตอบให้เลยนะครับไป